Okay. Yeah.
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTP Channel นะครับผมแล้วก็พิรชัช FCTP Family นะครับฝากกดติดตามทั้งสองช่องด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับคลิปดีๆที่จะนำมาฝากนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านไปสู่วัดภูม่านฟ้านะครับ ที่เคยมีดราม่านะครับที่มีคณะบุคคลจากเขมรนะครับจากกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะ ได้ส่งคนมาตรวจนะครับหลายรอบนะครับเพราะว่าเข้าใจว่า วัดภูม่านฟ้าเนี่ยนะฮะไปลอกเลียนนครวัด เพื่อจะมาสร้างนะครับ เมื่อผ่านดราม่าแล้วครับก็สรุปว่า เป็นวัฒนธรรมร่วม ซึ่งทางไทยเราเองนะครับก็ฝากนะครับคณะบุคคลจากเขมรนะครับ กลับไปแล้วก็อธิบายให้ประชาชนคนเขมรเข้าใจ นะครับว่าวัดภูม่านฟ้าเนี่ยไม่ได้ลอกเลียนแบบนครวัด เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาในอนาคตซึ่งทางคณะบุคคลจากเขมรก็รับปาก นะครับว่ามันคือวัฒนธรรมร่วม นะครับนั่นคือสิ่งที่ผ่านไป เรามาดูอีกครั้งนะครับ และครั้งนั้นเองครับที่มีดราม่าว่าเขมร ขอบินโดรนนะครับเพื่อตรวจ ซึ่งก็ได้รับการปฏิเสธจากทางวัด แล้วก็รู้สึกว่าคนไทยเองก็ไม่พอใจ ว่า กระทำเกินไปหรือไม่ ซึ่งทางเขมรเองก็ต้องยอมรับโดยดุษฎีนะครับว่าทางวัดไม่อนุญาต แล้วก็ไม่ให้เข้าใกล้ด้วยนะครับดังนั้นเราก็มาดูข้อมูลนะครับวัดภูม่านฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับวัดภูม่านฟ้านะครับตั้งอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีที่ประมาณ200ไร่นะครับได้รับอนุญาตให้สร้างวัดเมื่อวันที่8ตุลาคม พ.ศ. 2562นะครับได้รับอนุญาตให้ตั้งเป็นวัดในพระพุทธศาสนาเมื่อวันที่31พฤษภาคม 2564นะครับซึ่งปัจจุบันก็มีพระอธิการสมศักดิ์ สังวรจิตโตเป็นเจ้าอาวาสนะครับสิ่งก่อสร้างภายในวัดนะครับได้รับแรงบันดาลใจจากอาณาจักรขอมโบราณผสมผสานกับสถาปัตยกรรมพุทธสถานประเทศอินเดีย หรือสร้างตามสิ่งที่บรรพบุรุษสร้างไว้ในอดีตเป็นต้นแบบ ทั้งรูปแบบลวดลายศิลปะ วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างทั้งหมดทางวัดสร้างปราสาทเพื่อประดิษฐานพระพุทธรูป ไว้ภายในทั้ง3ปราสาทส่วนรายละเอียดภายใต้ตัวอาคารสิ่งปลูกสร้างนั้นแออัดไปด้วยเนื้อหาของพระพุทธศาสนาสร้างให้มีความสวยงามคล้ายกับสถานที่ท่องเที่ยว เพื่อดึงดูดให้คนเข้ามาทำบุญที่วัด และต้องขอบคุณนะครับเครดิตให้กับทางวัดภูม่านฟ้านะครับภาพสวยๆนะครับแล้วก็ เพจบุรีรัมย์ไปไหนดี โอ้โหครับฝากไปกดติดตามนะครับมีแต่ภาพสวยๆนะครับบุรีรัมย์นี่สุดยอดมากนะครับสิ่งสวยงามนะครับ และอย่างที่ทราบครับเรียกว่าทางเขมรจะว่าอย่างไรไม่รู้นะครับที่ไม่อนุญาตให้บินโดรนนะครับแต่ว่านี่คือเป็นผลงานของพี่น้องบุรีรัมย์เองนะครับ ขึ้นบินโดรนนะครับเพื่อให้ดูสถานที่ แล้วก็ดูความสวยงามนะฮะทั้งแสงสีเสียงนะครับภายในวัดนี่ขนาดสร้างยังไม่เสร็จนะครับแค่ปราสาทเดียวนะครับ นี่ยัง ทำไม ดูสิครับสวยงามมากครับ นี่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับถ้าสร้างเสร็จทั้งหมดละโอ้ยนะครับน่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่ใหญ่ที่สุด น่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่สวยที่สุดอีกแลนด์มาร์คหนึ่งในประเทศไทยครับ โอ้โหครับบุรีรัมย์ครับเตรียมตัวไว้นะฮะเรียกว่าแออัดด้วยนักท่องเที่ยวแน่นะครับ นี่แหละครับ DNA ของขอมนะครับ ก็บอกตามตรงฮะสร้างขนาดนี้มีแต่ประเทศไทยเท่านั้นจะทำได้ และวัฒนธรรมนี้ เป็นวัฒนธรรม และเป็นการสร้างปราสาท นะครับ และการสร้างปราสาทนั้นอย่างที่ทราบครับได้แรงบันดาลใจจาก อาณาจักรขอมโบราณ นะครับ ขอบคุณมากครับที่ใช้คำว่าขอมโบราณนะเพราะว่าเราจะต้องทำให้คนไทยได้รู้แล้วครับว่า ในโลกนี้ไม่มีคำว่าอาณาจักรเขมรโบราณไม่มีนะครับ มีแต่อาณาจักรขอมขอมเนี่ยจะพูดถึงนะครับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับ ศิลปะต่างๆที่เกิดขึ้นจากมันสมองของ ราชวงศ์วรมัน ไม่ว่าจะเป็นศิลปะต่างๆมากมายทั้งหมดที่ออกมาสวยงาม งดงามมีคุณค่านะจึงเรียกศิลปะทั้งหมดที่เกิดขึ้น ว่าศิลปะขอม นะฮะดังนั้นขอมไม่ได้พูดถึงชาติพันธุ์ ดังนั้นขอมไม่ได้พูดถึงชาติพันธุ์ แต่พูดถึงศิลปะ ระบบการปกครอง และก็ความสามารถที่เกรียงไกล ในลักษณะแบบนี้เรียกว่าขอมนะครับ ส่วนอาณาจักรจริงๆที่ใช้เรียกก็คืออาณาจักรตั้งแต่ฟูนัน อาณาจักรเตียนละ แล้วก็อาณาจักรพระนคร นะครับ ดังนั้นถ้าพูดถึงศิลปะขอม รูปแบบอย่างไรที่เหมือนขอมโบราณที่เจริญรุ่งเรืองในการสร้าง ส่วนมากศิลปะขอมที่สร้างในอาณาจักรพระนครนะครับ จะเป็นการสร้างเพื่อถวายพระวิษณุ เท่าที่ปรากฏข้อมูลนะครับเพราะว่าสมัยนั้นก็คือศาสนาพุทธยังไม่มา ก็เป็นศาสนาฮินดูพราหมณ์ ศาสนาพุทธมหายานเพิ่งไปถึงปรากฏในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ดังนั้นหลังๆมาในการสร้างปราสาท ก็จะมีการแปลงเป็นเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธ นะเข้าไปนะครับเพราะว่าพุทธกับฮินดูมันต่างกันอยู่แล้วนะครับก่อนพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็จะเป็นฮินดูเต็มๆเลย นะครับแต่พอมาสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7เป็นต้นมาศาสนาพุทธมหายานจะมีอิทธิพลเข้าไปแล้ว ดังนั้นพอปราสาทหลังจากนั้นมาก็จะมีความเปลี่ยนแปลง นะครับดังนั้นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในภาคอีสานโดยมากเนี่ยก็คือ เป็นการสร้างตั้งแต่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่2จนถึงลูกหลานของพระเจ้าชัยวรมันที่6ก็คือพระเจ้าสุริยะวรมันผู้สร้างนครวัด นครธมบายนนั่นแหละครับ ตอนนั้นก็คือสร้างถวายพระวิษณุ นะครับดังนั้นวัดภูม่านฟ้านะครับปรากฏในประเทศไทยตอนนี้บ่งบอกว่าอะไรครับบ่งบอกว่าความชอบ แรงบันดาลใจเนี่ยมันเหมือน DNA ส่งทอดมา ดังนั้นถ้าจะสร้างปราสาทแบบของโบราณเนี่ยตอนนี้สร้างได้เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นครับที่จะมีภูมิปัญญาถึงที่มีพลังศรัทธาที่จะสร้างให้ได้ แบบโบราณนะครับมีแต่ประเทศไทยเท่านั้นครับ ประเทศอื่นไม่น่าจะทำได้นะครับ ดังนั้นภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ เป็นการถ่ายทำด้วยโดรนนะครับสวยงามมากครับ สวยงามมากนะฮะโอ้โหนะไม่รู้ว่าเขมรเห็นแล้วจะรู้สึกอย่างไรนะ แต่นี่คือทำได้เพราะเป็นของคนไทย คนไทยทำได้บินโดรนถ่ายก็คือให้เห็นบรรยากาศนะครับการเฉลิมฉลองอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับจะมีการรำถวายหรือรำบูชานะครับ ซึ่งดูแล้วสวยงามจริงๆนะครับแสงสีเสียงนะนึกดูนะครับวัดภูม่านฟ้าเนี่ยเมื่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แบบ ถ้าสร้างเสร็จนะเดินเข้าไปชมเนี่ยโอ้โหนะ ยังกับเข้าไปในสมัยของโบราณเลยนะครับ สุดยอดมากครับนะฮะเป็นไงบ้างครับสวยงามไหมฮะแต่ละภาพสวยงามมากครับ โอ้อยากให้เสร็จไวๆนะจะได้เห็นว่าเป็นอย่างไร นักท่องเที่ยวคงมืดฟ้ามัวดินนะครับยินดีต้อนรับนะครับนักท่องเที่ยวจากเขมรด้วยนะครับ ก็มาชื่นชม ให้เต็มอุรานะครับ แล้วก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวทั่วสารทิศ ทั่วโลกนะครับที่จะมาถึงตรงนี้เพื่อจะเยี่ยมชมเพื่อจะชมนะครับ การสร้างปราสาทในสมัยขอมโบราณที่สร้างในปัจจุบัน นะครับ โอ้โหนะ สุดยอดเลยนะ ขอบคุณมากครับ โอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้ผู้ชมมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆนะครับ สวัสดีครับ